สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อไทยยึดประธานสภา ก้าวไกลพ่ายทั้งกระดาน เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศา แม้ว่าในวันอังคารที่สามสิบพฤษภาคมที่จะถึงนี้ พรรคก้าวไกลมีกำหนดนัดหมายหารือเป็นวงเล็กกับบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดก็ตาม เพื่อหาข้อสรุปในเบื้องต้นสำหรับปัญหาใหญ่ๆที่กำลังเผชิญอยู่ แน่นอนว่านอกเหนือจากเรื่องตำแหน่งโควต้ารัฐมนตรีการแบ่งกระทรวงแล้วเชื่อว่าต้องมีเรื่องเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังแย่งกันรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีเมื่อพิจารณาจากท่าทีในตอนนี้แล้วยังไม่พบสัญญาณถอยของแต่ละฝ่าย คือฝ่ายพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยมีแต่เดินหน้าอ้างความชอบธรรมกันทั้งเต็มที่โดยมีบรรดาผู้สนับสนุนแฟนคลับเข้ามาผสมโรงแบบดุเดือด ไม่ลดลาวาศอกกันเลย แต่จากการประเมินสถานการณ์ที่เห็นแล้วต้องบอกว่า พรรคเพื่อไทยมีความได้เปรียบอยู่หลายขุม ที่จะสามารถยึดครองเก้าอี้ประธานสภาไปครองในที่สุด สำหรับปฏิกิริยาของแต่ละฝ่ายที่ย้ำว่าไม่ถอยนั้น เริ่มจากฝั่งก้าวไกลก่อน โดยก่อนหน้านี้ เฟซบุ๊ก เพจของพรรคก้าวไกลได้โพสต์ประเด็น สี่สิบห้า ร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศไทยก้าวไกลพร้อมผลักดันในสภา ระบุว่าเป็นสัญญาประชาคมที่พรรคให้ไว้กับประชาชนหากได้เป็นรัฐบาล จะพยายามเต็มที่ในการผลักดัน สามร้อย นโยบายก้าวไกลให้สำเร็จเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ช่องทางในการผลักดัน สามร้อย นโยบายนอกจากอาศัยกลไกอำนาจบริหารผ่านการบรรจุนโยบายเข้าไปในวาระร่วมหรือ เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลให้ได้เยอะที่สุดแล้ว อีกช่องทางหนึ่งซึ่งพรรคก้าวไกลพูดมาตลอดว่า จะใช้ไม่ว่าเราจะได้เป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านคือการผลักดันนโยบายผ่านกลไกนิติบัญญัติโดยมีร่างกฎหมายอย่างน้อย สี่สิบห้า ฉบับเตรียมยื่นต่อสภา แบ่งเป็นด้านต่างๆดังนี้ หนึ่ง ร่างกฎหมายเกี่ยวกับการเมือง สิบเอ็ด ฉบับเช่นปฏิรูปกองทัพเอาทหารออกจากการเมืองและป้องกันการรัฐประหารเช่นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารมาเป็นแบบสมัครใจปฏิรูปตำรวจหรือโครงสร้างกตรให้ยึดโยงประชาชนและการนิรโทษกรรมคดีการเมืองที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า สอง ร่างกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพ แปด ฉบับแก้ไขกฎหมายเพื่อลดโทษทางอาญาในฐานความผิดที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเช่นการหมิ่นประมาทการฟ้องปิดปากความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งหก รวมไปถึงการแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ สาม ร่างกฎหมายเกี่ยวกับบริการสาธารณะ สี่ ฉบับ สี่ ร่างกฎหมายเกี่ยวกับปฏิรูประบบราชการ หก ฉบับ ห้า ร่างกฎหมายเกี่ยวกับปฏิรูปที่ดิน แปด ฉบับ หก ร่างกฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจ สี่ ฉบับ เจ็ด ร่างกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม สอง ฉบับ แปด ร่างกฎหมายเกี่ยวกับแรงงาน สอง ฉบับ ตอกย้ำโดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล แถลงถึงเรื่องตำแหน่งประธานสภาว่า เรายังยืนยันต้องเป็นของพรรคก้าวไกล เพราะมี สาม วาระที่ต้องเดินหน้า ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับตามนโยบายพรรค ผลักดันวาระแก้รัฐธรรมนูญ เปิดทางร่างรัฐธรรมนูญใหม่มาจากสสรที่มาจากการเลือกตั้ง และผลักดันให้เกิดรัฐสภาโปร่งใส เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชน ขณะที่ท่าทีจากฝ่ายพรรคเพื่อไทยล่าสุด ก็ยังไม่ยอมถอยเช่นกัน นายสุชาติตันเจริญ ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย อดีตรองประธานสภาคนที่หนึ่งในสภาชุดที่ผ่านมากล่าวว่า แถลงการของพรรคก้าวไกล และคำให้สัมภาษณ์ของแกนนำพรรคก้าวไกล อาจทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดได้ว่า ประธานสภาและนายกรัฐมนตรี สามารถใช้ดุลพินิจเกี่ยวกับการตรากฎหมาย ยิ่งกว่าเจตจำนงของสสที่เป็นตัวแทนของประชาชนทั้งสภา และอาจทำให้ผู้ได้รับข้อมูลเกิดความเข้าใจในทางที่เสียหาย ต่อผู้ที่ทำหน้าที่ประธานสภาด้วย นอกจากนั้น การอ้างว่าเป็นประเพณีที่พรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งในสภา จะได้รับตำแหน่งประธานสภาด้วย ก็ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงเสียทีเดียว ที่ผ่านมาประธานสภาจะมาจากการเลือกของเพื่อนสสในสภา ไม่ใช่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเป็นผู้เลือก และการปฏิบัติหน้าที่ของประธานสภา จะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางตามกรอบที่รัฐธรรมนูญ ตลอดจนข้อบังคับการประชุมสภากำหนด จะไปใช้อำนาจหน้าที่เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งไม่ได้ แม้จะเป็นพรรคการเมืองที่ตนสังกัดก็ตาม นั่นเป็นปฏิกิริยาจากทั้งสองฝ่ายที่สะท้อนให้เห็นว่าไม่ถอยด้วยกันทั้งคู่ เพราะถือว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนจะเป็นผู้กำหนดเกมในลำดับถัดไป นั่นคือ คนที่ทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี ดังนั้นเมื่อแต่ละฝ่ายมีความจำเป็นขั้นสูงด้วยแล้ว มันถึงต้องเดินหน้า ซึ่งมีโอกาสสูงที่ไม่อาจตกลงกันได้ จนต้องใช้วิธีการโหวตในสภา ซึ่งแน่นอนว่าหากออกมาแบบนี้ทางพรรคเพื่อไทยย่อมมีแต้มต่อมากกว่าแน่นอน เพราะมีความเป็นไปได้สูงที่พรรคเพื่อไทยจะได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลเดิม ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยและพลังประชารัฐเป็นต้น ซึ่งหมายรวมถึงช็อตต่อไปถึงแนวโน้มการข้ามขั้วมาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน เพราะล่าสุดทางแฟนคลับเพื่อไทยได้ยกขบวนมาเรียกร้องถึงพรรคเพื่อไทยให้ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล พร้อมกับเปิดทางกับทุกพรรค ขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาถึงข้อจำกัดของพรรคก้าวไกลที่กำลังเริ่มตีบตันอย่างน้อยปมถือหุ้นสื่อกำลังกลายเป็นชนักปักคาหลังที่ยากสลัดหลุดออกไปได้และเสี่ยงที่จะตกเก้าอี้ง่ายๆอีกทั้งพรรคก้าวไกลมีแคนดิเดตเพียงคนเดียวมันก็จะกลายเป็นว่าส้มหล่นไปที่พรรคเพื่อไทยทันทีดังนั้นนี่คือคำตอบที่ซ่อนอยู่ว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่ยอมถอยสำหรับเก้าอี้ประธานสภาผู้แทน ขณะที่พรรคก้าวไกลหากพลาดเก้าอี้ประธานสภา นั่นก็หมายความว่าต้องแพ้ทั้งกระดานเพราะไม่อาจคุมเกมอะไรได้เลยทั้งในเรื่องหลักประกันเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของพิธาที่ต้องการนั่งเก้าอี้นายกไปก่อนแล้วไปวัดดวงเรื่องปมถือหุ้นสื่อภายหลังที่คาดว่าน่าจะยืดไปจนถึงต้นปีหน้า แต่หากพรรคก้าวไกลยอมถอยให้ตำแหน่งประธานสภากับเพื่อไทยแลกกับการการันตีเก้าอี้นายกของพิธาแล้วนั่นหมายความว่านอกจากจะยอมให้ขี่คอแล้วโอกาสที่จะเกิดความแตกแยกภายในพรรคค่อนข้างสูงโดยเฉพาะจากกลุ่มแก๊งสี่คนที่มีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลนางสาวพันนิกาวานิชและนายชัยธวัฒน์ตุลาธนที่เป็นเลขาธิการพรรคและมาจากกลุ่มฟ้าเดียวกันเหมือนกับว่านายพิธายอมงอละทิ้งอุดมการณ์เพื่อต้องการเข้าสู่อำนาจ แต่ถึงอย่างไรนาทีนี้ พิจารณาตามรูปการแล้วถือว่าพรรคก้าวไกลกำลังเป็นรองถูกพรรคเพื่อไทยขี่คอซึ่งจะเป็นบทเรียนแรกในเกมการเมืองจริงไม่ใช่ในตำราหรืออุดมคติแบบนักกิจกรรม Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ